ช่วงพบหมอพญาไท จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมนั้นมีสูง โดยพบมากเป็นอันดับสองในกลุ่มผู้หญิงไทยที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าวิตก โดยสถิติแล้วกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่พบมะเร็งเต้านมมากที่สุดค่ะ
อาการของมะเร็งเต้านมนะคะที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือมาด้วยก้อนนะคะส่วนอาการอื่นเช่นอาการปวดหรือมีเลือดออกที่หัวนมเนี่ยเจอได้น้อยดีที่สุดก็ทำยังไงถ้าเป็นแล้วจะตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆหนึ่งด้วยตัวคนไข้เองอย่างน้อยเดือนหนึ่งก็คลำเต้านมตัวเองสักครั้งหนึ่งเมื่ออายุสักสามห้าปีก็ไปตรวจด้วยแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งแต่ยังไงก็ตามการคลำด้วยมือเนี่ยเราก็ได้แค่ก้อนที่มันใหญ่กว่าหนึ่งเซนก็จะมีเทคโนโลยีการทำแมมโมแกรมนะคะร่วมกับการทำอัลตราซาวด์หรือในบางรายที่จำเป็นเนี่ยเราก็จะทำด้วย เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยวิธีเหล่านี้เนี่ยจะเจอก้อนตั้งแต่หนึ่งเซนซึ่งการรักษาง่ายอาจจะแค่ผ่าตัดอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องให้ยา
สนับสนุนโดยเครือโรงพยาบาลพญาไท